สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนครับ เรื่องผีในคลิปนี้ เป็นเรื่องที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วครับ นั่นก็คือกุมารทอง แต่ก่อนที่จะรับฟังกันเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับ กุมารทองเป็นความเชื่อทางไสยศาสตร์ มีมาอย่างยาวนานมากๆครับ ปรากฏให้เราได้ยินได้ฟังกันตั้งแต่เด็กๆ จากวรรณคดีต่างๆ ที่เราเรียน กุมารทองเป็นการเลี้ยงภูตผีเอาไว้ใช้งานครับ โดยผู้ที่มีวิชาหรือว่าผู้ใช้ไสยศาสตร์สร้างขึ้นมา สมัยก่อนการสร้างหรือว่าการทำกุมารทองขึ้นมาเนี่ย ผู้ที่มีวิชาจะไปหาศพผู้หญิงตายทั้งกลมครับ หรือที่ตายพร้อมกับลูกในท้องนั่นเอง แล้วก็ทำพิธีต่างๆ จากนั้นก็กรีดท้องเอาศพเด็กขึ้นมา แล้วก็ใช้ไฟเผาให้แห้งสนิทก่อนรุ่งเช้า จากนั้นก็เอาแผ่นทองเนี่ยแปะติดทั่วตัวครับ จึงเป็นที่มาของคำว่ากุมารทองนั่นเอง ซึ่งถ้าศพไหนผ่าออกมาแล้วเนี่ยเป็นเด็กผู้ชาย ก็จะเป็นกุมารทอง แต่ถ้าศพไหนเป็นเด็กผู้หญิงจะเรียกว่าโหงพรายครับ ในสมัยต่อมาเนี่ยการหาศพผู้หญิงตายทั้งกลมมาประกอบพิธีนั้นมันไม่ง่ายครับ จึงได้มีการดัดแปลงพิธีกรรมเพื่อสร้างกุมารทองขึ้น โดยใช้ดินจาก7ป่าช้าบ้าง ไม้รักซ้อนหรือว่าไม้มะยมบ้าง ไปจนถึงโลหะ มาสร้างเป็นรูปกุมาร แล้วก็ปลุกเสกตั้งจิตตั้งธาตุทั้ง4และเรียกอาการ32ให้บังเกิดเป็นจิตวิญญาณของเด็กขึ้นมาครับ กุมารทองปัจจุบันนิยมสร้างเป็นรูปเด็ก ลักษณะเป็นเด็กไว้จุก นุ่งโจงกระเบนอย่างโบราณ กลายเป็นเครื่องรางของขลัง เชื่อกันว่าเสมือนมีวิญญาณเด็กอยู่ในรูปกุมารนั้นจริงๆ ผู้ที่บูชาเนี่ยจะต้องเลี้ยงดูเหมือนลูกของตนครับ ต้องให้ข้าวให้น้ำ เป็นการเซ่นไหว้ และเวลาที่กินข้าวเนี่ยจะต้องเรียกกุมารมากินด้วย ส่วนของที่มักจะถวายให้กุมารทองก็ได้แก่ น้ำแดง น้ำผลไม้ กล้วยน้ำว้า ผลไม้ที่มีรสหวานน่ารับประทาน หรือว่าขนมหวานโบราณอย่างเช่น ทองหยิบทองหยอด หากผู้เลี้ยงดูเนี่ยปฏิบัติดูแลดี กุมารทองเองก็จะช่วยคุ้มครองป้องกันเจ้าของ และก็ครอบครัว จากสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย ช่วยให้ทำมาค้าขึ้น รวมถึงการเตือนภัยล่วงหน้าได้อีกด้วย และจะคอยเฝ้าระวังบ้านเรือนจากโจรผู้ร้าย หรือว่าศัตรูเนี่ยไม่ให้มาก้ำกลาย ปัจจุบันผู้บูชาเนี่ยนิยมไหว้เป็นน้ำแดงเป็นหลักครับ และอาจจะมีของเล่นเล็กๆน้อยๆบ้าง สำหรับใครที่เลี้ยงกุมารทองไว้และต้องการจะปลดปล่อย ก็มีวิธีเหมือนกันนะครับ เป็นวิธีที่แสนจะง่ายมากๆเลยก็คือ บอกกล่าวกับกุมารทองนั่นเองครับ โดยผู้เลี้ยงเนี่ยต้องเรียกแทนตัวเองว่าพ่อหรือว่าแม่ แล้วก็บอกกล่าวดีๆกับกุมารทอง ยกตัวอย่างเช่น พ่อเห็นว่าลูกกุมารทองถึงเวลาหมดกรรมแล้ว ให้ไปเกิดใหม่นะลูกนะ ไปเกิดในภพภูมิที่ดีกว่านี้ เพราะพ่อรักหนูนะ จึงได้บอกลูก การกล่าวแบบนี้ทำให้กุมารทองดีใจครับ แล้วก็หมดห่วงจากผู้เลี้ยง จากนั้นก็เอาร่างของกุมารทองเนี่ยไปฝังดิน เอาดอกไม้หรือว่าเครื่องหอมต่างๆ โปรยลงบนหลุม แล้วก็พูดต่ออีกว่า สิ่งนี้คือซากของลูกที่ไม่ได้ใช้แล้ว เป็นเหมือนซากศพที่ตายแล้ว พ่อและแม่เนี่ยจะกลบร่างนี้เพื่อให้ลูกไปเกิดในภพภูมิที่ดี แล้วจากนั้นก็กล่าวคำอาราธนาศีลห้าให้กุมารทองครับ แล้วครอบครัวนั้นเนี่ยก็ต้องไปทำบุญตักบาตรหรือถวายสังฆทานอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กุมารทองนั่นเองครับ เพียงเท่านี้ก็จะเป็นการปลดปล่อยดวงวิญญาณของกุมารทอง ให้ไม่ต้องมารับใช้กับผู้เลี้ยงอีกต่อไป เพื่อนๆฟังแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างครับ เพื่อนๆที่มีกุมารทองแล้วไม่อยากจะให้น้องมาลำบาก อยากจะปลดปล่อยก็สามารถทำวิธีนี้ได้นะครับ แต่ว่าจะให้ชัวร์เนี่ย ผมแนะนำให้ปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านนี้ดีกว่า อย่างเช่น หมอธรรม หรือว่าพระดีกว่าครับ ขอบคุณที่รับฟังมาจนจบครับ ก่อนที่จะรับฟังตอนต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และพบกันใหม่ตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ